안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องOMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน แล้วก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึง BABYMONSTER นะครับสาวไทยหนึ่งคนในเปมอนนั่นก็คือ pharita นั่นเองหลังจากที่มีคลิปเปิดตัวมาอย่างเป็นทางการนะครับ เราก็ได้เห็นรูปร่างหน้าตาที่ชัดเจนของ pharita กันแล้ว ล่าสุดก็คือได้รับคำชื่นชมมากๆ ว่าเป็นคนที่สวย visual สุดๆ แล้วก็มีหุ่นที่ดีมากๆ ช่วงหุ่นแขนขาต่างๆนะครับ ด้วยความที่เป็นนางแบบมาตั้งแต่เด็กน้อย ดังนั้นเนี่ยในเรื่องหุ่นเรื่องขายาวนั้นไม่ต้องพูดถึงเลย นี่คือนางแบบมืออาชีพอีกหนึ่งคนที่อยู่ใน BABYMONSTER แน่นอน ต้องมารอดูกันนะครับว่าหลังจากเดบิวต์แล้วงานแฟชั่นเนี่ยจะเข้า pharita รัวๆเลยหรือเปล่า แต่ว่าในตอนนี้นะครับแม่เกาเนี่ยเขาได้พูดถึง pharita กันกับความสวยนะครับที่คล้ายกันมากๆเลยกับรุ่นพี่ร่วมค่ายในวง 2NE1 นั่นเองนะครับนั่นก็คือ PARK BOM นะครับรุ่นพี่ PARK BOM มีแฟนๆที่นำเอารูปของ pharita หรือว่าคลิปวิดีโอ live performance ของ pharita หรือว่าน้องแพรนะครับมาเทียบกันกับรูปในตอนที่พี่ PARK BOM เขายังเป็นเด็กฝึกนะครับของทางค่าย YG Entertainment นั่นเอง แล้วก็บอกว่าทั้งสองคนนี้ดูเหมือนกันมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นทรงผมที่มัดเหมือนกันเป๊ะ รูปทรงหน้าผากที่คล้ายกันมากๆ แล้วก็รูปร่างหน้าตานะครับไม่ว่าจะเป็นคิ้วตาจมูกปาก เมื่อเห็นหน้าของน้องแพรหรือว่า pharita ในตอนที่อยู่ในคลิป live performance แล้วเนี่ยทำให้นึกถึงรุ่นพี่ PARK BOM ตอนที่กำลังจะเดบิวต์หรือว่าตอนที่เป็นเด็กฝึกอยู่ใน YG Entertainment นั่นเองนะครับหลังจากที่เราได้เห็นรูปแล้วเนี่ยก็รู้สึกให้ feel แบบว่าคล้ายๆกันจริงๆนะครับสวยแบบว่าสวยมากๆเลย ตอนที่เป็นเด็กพี่ PARK BOM ก็สวยมากๆเช่นเดียวกัน น้องแพรหรือว่า pharita ของเราเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับในตอนนี้อายุ 17 ปี ยังสวยขนาดนี้ถ้าหากโตเป็นสาวแล้วเนี่ยบอกเลยว่าความสวยจะต้องคูณไปอีกเยอะเลยนะครับเรื่องหุ่นเนี่ยก็จะต้องแซ่บขึ้นไปกว่านี้แน่นอน ขนาดภาพขาวดำยังสวยขนาดนี้เนี่ยถ้ามาเป็นแบบว่าแต่งองค์ทรงเครื่องครบปุ๊บเนี่ยบอกเลยนะครับว่าองค์แม่ลงแน่นอนเป็นอีกหนึ่งคนในเปมอนที่จะแบบว่าครบเครื่องไม่ว่าจะเป็นการร้องการเต้นการแสดงแล้วก็ความสามารถอื่นๆอีกมากมายเลยสำหรับน้องแพรหรือว่า pharita นั่นเองนะครับใครที่เป็นแฟนคลับของน้องแพรเนี่ยเห็นด้วยกับแฟนๆหรือเปล่าที่มีการบอกว่าน้องแพรจากคลิป live performance นะครับมีความคล้ายกันกับรุ่นพี่ร่วมค่ายในวง 2NE1 อย่างรุ่นพี่ PARK BOM นะครับก็มาคอมเมนต์บอกกันได้มาพูดคุยกันได้เลยสำหรับเราเนี่ยเมื่อเทียบรูปนะครับก็มีความคล้ายกันมากเลยจริงๆ แต่ว่าก็สวยในคนละแบบสวยคนละ way กันเลยนะครับสาวเกาหลีแล้วก็สาวไทย แต่ที่แน่ๆที่รู้คือในตอนนี้น้องแพรหรือว่า pharita จาก BABYMONSTER นั้นตกแฟนๆ ได้อย่างมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นแฟนเกาหลีแล้วก็รวมไปถึงแฟนอินเตอร์ ในส่วนของแม่ไทยเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ support ตั้งแต่รู้ข่าวคราวออกมาแล้วว่าจะมีเด็กไทยอยู่ในวง BABYMONSTER 2 คน ไม่ว่าจะเป็นใครเนี่ยเตรียม support กันเต็มที่ และพอมาเห็น live performance กับความสามารถที่จัดเต็มแบบนี้แล้วเนี่ยบอกเลยว่าได้หัวใจจากแม่ไทยไป รัวๆเลยนะครับคลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปแล้วไว้กลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันแล้วก็ติดตามเป็นกำลังใจให้กับเด็กๆ BABYMONSTER กันด้วยนะครับทุกคนสวัสดีครับอันยอง